ขอขอบคุณ บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน
สวัสดีครับ ในทุกๆวันนี้นะครับ ประเด็นที่เกี่ยวข้องกับอัตราเงินเฟ้อหรือภาวะที่ราคาสินค้าอุปโภคบริโภคโดยทั่วๆไปในท้องตลาดปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นได้กลายมาเป็นประเด็นที่มักจะถูกหยิบยกมาพูดคุยกันในระหว่างหมู่ของนักลงทุนด้วยกันอยู่เสมอๆครับและดูเหมือนว่านักลงทุนต้องพยายามทำความเข้าใจและทำใจให้ยอมรับได้กับการปรับขึ้นของราคาสินค้าในท้องตลาดครับแต่ในแท้ที่จริงแล้วนักลงทุนยังคงมีทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งครับที่สามารถสร้างผลตอบแทนจากการลงทุนให้ได้อยู่ในระดับที่ดีกว่าอัตราเงินเฟ้อครับและที่ดีไปกว่านั้นก็คือการลงทุนในทางเลือกที่ว่านี้ยังมีความเสี่ยงในระดับที่ค่อนข้างต่ำด้วยครับและใน Trendy Talk ในครั้งนี้นะครับเราจะมาพูดถึงการลงทุนในทางเลือกที่ว่านี้ก็คือการลงทุนในตราสารหนี้นั่นเองครับว่าน่าสนใจอย่างไร แต่ว่าก่อนอื่นนะครับเราอาจจะต้องมาลองทำความเข้าใจกับคำว่า inflation กันก่อนครับว่าจะส่งผลกระทบหรือมีผลอย่างไรต่อการดำเนินชีวิตของเราครับซึ่งโดยทั่วๆไปแล้วครับ inflation หรือภาวะเงินเฟ้อมันจะเกิดขึ้นตามมาพร้อมๆกับการขยายตัวอย่างร้อนแรงของระบบเศรษฐกิจนั่นเองครับโดย inflation ที่เรามักจะเห็นได้อย่าง ชัดเจนที่สุดก็คือการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคาอาหารนั่นเองครับจากสถิติในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่าราคาอาหารตามสั่งจากเดิมที่เคยอยู่ที่ประมาณจานละ 10-15 บาทได้ปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นจนมาอยู่ที่ระดับ 30-35 บาทในปัจจุบันครับโดยเราต้องจ่ายเงินที่เพิ่มขึ้นเพื่อแลกกับอาหารที่มีปริมาณในจำนวนเท่าเดิมครับหรือแม้แต่การปรับตัวเพิ่มขึ้นของค่าโดยสารรถประจำทางครับจากที่เคยอยู่ที่ประมาณ 3 บาท 50 สตางค์ในปี 2547 ครับก็ปรับตัวเพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ประมาณ 8 บาทในปี 2554 นี่เองครับซึ่งเป็นที่น่าสังเกตครับว่าการปรับตัวเพิ่มขึ้นของราคารถโดยสารและราคาอาหารเหล่านี้มักจะปรับตัวเพิ่มขึ้นในช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวเพิ่มสูงขึ้นครับแต่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับในบางช่วงที่ราคาน้ำมันปรับตัวลดต่ำลงราคาอาหารและราคารถโดยสารกลับไม่ปรับตัวลดต่ำลงตามไปด้วยครับดังนั้นการที่จะหวังพึ่งพาให้ผู้ประกอบการปรับลดราคาสินค้าของตนเองนั้นจึงดูเป็นหนทางที่ค่อนข้างเลือนลางครับนักลงทุนต้องหาทางเลือกเพื่อการลงทุนในการที่จะสร้างผลตอบแทนให้ดีกว่าภาวะเงินเฟ้อและนี่จึงเป็นที่มาว่าการลงทุนในตราสารหนี้นั้นดีอย่างไรนั่นเองครับซึ่งจากการรวบรวมข้อมูลทางสถิติในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาทำให้เราพอจะสรุปได้ว่าการลงทุนในตราสารหนี้มีข้อดีอยู่ 3 ข้อด้วยกันครับข้อแรกก็คือผลตอบแทนจากตราสารหนี้สูงกว่าอัตราเงินเฟ้ออยู่เสมอครับซึ่งจากข้อมูลในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาจะพบว่าอัตราผลตอบแทนที่นักลงทุนจะได้รับจากการลงทุนในตราสารหนี้นั้นจะอยู่ในระดับที่สูงกว่าอัตราการขยายตัวของอัตราเงินเฟ้อครับสำหรับข้อที่ 2 ก็คือผลตอบแทนการลงทุนในตราสารหนี้นั้นดีกว่าการฝากเงินไว้กับธนาคารพาณิชย์ครับซึ่งจากข้อมูลชุดเดียวกันในช่วง 10 ปีที่ผ่านมาเราจะพบว่ามีเฉพาะเพียง 2548 เพียงปีเดียวเท่านั้น ที่ผลตอบแทนที่นักลงทุนได้รับจากตราสารหนี้อยู่ในระดับที่ต่ำกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากของธนาคารพาณิชย์ครับ ในขณะที่อีก 9 ปีที่เหลือนั้น ผลตอบแทนจากการลงทุนตราสารหนี้สูงกว่าอัตราดอกเบี้ยเงินฝากที่ได้จากธนาคารพาณิชย์ครับสำหรับข้อดีข้อที่ 3 ของการลงทุนในตราสารหนี้ก็คือ การลงทุนในทางเลือกนี้ถือเป็นการลงทุนที่มีความเสี่ยงค่อนข้างต่ำครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งกับการลงทุนในพันธบัตรรัฐบาลที่ออกโดยกระทรวงการคลังแล้วจะถือว่าไม่มีความเสี่ยงที่นักลงทุนจะไม่ได้รับเงินต้น หรือไม่ได้มีความเสี่ยงที่ผู้ออกตราสารหนี้จะไม่จ่ายเงินคืนอีกเลยครับซึ่งจะแตกต่างไปจากการลงทุนในตลาดหุ้น หรือการลงทุนในการฝากเงินไว้กับธนาคารพาณิชย์ ซึ่งนักลงทุนอาจจะมีความเสี่ยงที่จะต้องสูญเสียเงินต้นในที่สุดครับ ซึ่งไม่ว่าอย่างไรก็ตามนะครับนักลงทุนจะเลือกตัดสินใจลงทุนในตราสารหนี้ ลงทุนในตราสารทุน หรือว่าการไปฝากเงินไว้กับธนาคารพาณิชย์ ก็ต้องขึ้นอยู่กับความชอบและความถนัดของนักลงทุนเป็นหลักครับ ติดตาม Trainee Talk ได้ใหม่ในครั้งหน้าครับ สวัสดีครับ